นายโซเฟีย นิยอตำแหน่งนักวิชาการสหกรณ์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนราธิวาสเกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด อายุ สี่สิบแปด ปีจบการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาวิชาการจัดการทั่วไป สถาบันราชภัฏยะลา ประวัติการทำงานจัดจ้างเมื่อวันที่ สิบสี่ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตำแหน่งนักวิชาการสหกรณ์สังกัด กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ แปด อำเภอระแงะสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนราธิวาส ผลงานดีเด่นที่เป็นเชิงประจักษ์ ผลงานที่ หนึ่ง สหกรณ์สามารถปิดบัญชีได้ภายใน สามสิบ วัน และนำเสนองบการเงิน ต่อที่ประชุมใหญ่ภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วันนับแต่วันสิ้นปีทางบัญชี ความรู้ความสามารถที่ใช้ในการปฏิบัติงานรวมถึงการแก้ไขปัญหานำความรู้ความสามารถด้านการบัญชี ซึ่งได้สั่งสมประสบการณ์ จากการเป็นพนักงานราชการของกรมส่งเสริมสหกรณ์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนราธิวาสอีก ทั้งยังได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชามอบหมายตามคำสั่งสหกรณ์จังหวัดนราธิวาสให้เป็นคณะทำงานแก้ปัญหาการปิดบัญชีสหกรณ์จึงได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์และนำไปใช้ในการแก้ปัญหา ประโยชน์ของผลงานการได้รับการยอมรับ หนึ่ง สามารถใช้ประโยชน์จากการจัดทำงบทดลองของชุมนุมสหกรณ์นราธิวาสจำกัด นำไปวางแผนผลักดันให้ชุมนุมผ่านเกณฑ์มาตรฐาน สอง สามารถถ่ายทอดประสบการณ์ให้คำแนะนำแก่ผู้จัดทำบัญชีสหกรณ์ออมทรัพย์กองร้อยอสจนราธิวาสจำกัด จนสามารถจัดทำงบทดลองและออกงบการเงินเองได้ สาม เป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงานในการให้คำแนะนำเรื่องการแนะนำส่งเสริมสหกรณ์ การจัดทำงบการเงิน ส่งผลให้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนราธิวาสมีผลสัมฤทธิ์ด้านการแก้ปัญหาการปิดบัญชีของสหกรณ์ ผลสำเร็จของงาน สหกรณ์สามารถปิดบัญชีได้ภายใน สามสิบ วัน และนำเสนองบการเงินต่อที่ประชุมใหญ่ภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วันนับแต่วันสิ้นปีทางบัญชีจำนวน สี่ แห่ง ผลงานที่ สอง แนะนำส่งเสริมการดำเนินงานกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนในโรงเรียนโครงการพระราชดำริ โดยได้รับมอบหมายโรงเรียนที่รับผิดชอบ สิบสาม โรง ความรู้ความสามารถที่ใช้ในการปฏิบัติงานรวมถึงการแก้ไขปัญหา ได้นำความรู้และประสบการณ์จากการส่งเสริมสหกรณ์มาใช้ในการแนะนำส่งเสริม และการแก้ปัญหากิจกรรมสหกรณ์นักเรียน ประโยชน์ของผลงานการได้รับการยอมรับ ทำให้นักเรียนมีความรู้เรื่องการสหกรณ์และสามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ในการบริหารจัดการภายในสหกรณ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องหน้าที่ของสมาชิก การช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยสิ่งเหล่านี้จะเป็นเครื่องมือในการช่วยฝึกให้เด็กมีความโปร่งใสซื่อสัตย์และช่วยเหลือคนอื่น อีกทั้งยังได้รับการยอมรับจากคุณครู โดยได้รับการประสานจากคุณครูให้เข้าไปให้ความรู้แก่นักเรียนทุกครั้งที่มีคาบเรียนว่าง ผลสำเร็จของงาน จากการให้ความรู้เรื่องการสหกรณ์แก่นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และระดับมัธยมศึกษาปีที่ สาม เป็นรายชั้นและรายบุคคล จนสามารถทำให้ผลการประเมินความรู้เรื่องการสหกรณ์ของนักเรียนผ่านเกณฑ์การประเมิน ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการพัฒนางาน หนึ่ง ได้ออกแบบงบทดลองและงบการเงิน โดยใช้ไฟล์โปรแกรม Excel และได้กำชับให้สหกรณ์ดำเนินการให้เสร็จภายใน สิบห้า วันหลังสิ้นปีบัญชีเพื่อให้เจ้าหน้าที่ส่งเสริมตรวจสอบเบื้องต้นก่อนที่จะส่งให้ผู้สอบบัญชีตรวจสอบ สอง ส่งเสริมให้มีการพัฒนาการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ๆ มาปรับใช้ในการปฏิบัติงานเช่น การจัดทำฐานข้อมูลสมาชิกการสื่อสารกับสมาชิก โดยใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ Facebook ในการประชาสัมพันธ์งาน เพื่อให้สมาชิกได้รับข้อมูลข่าวสาร สาม ข้าพเจ้าได้นำเครื่องมือ Google Data Studio มาช่วยลดเวลาในการจัดการข้อมูลของหน่วยงานและสรุปข้อมูลเหล่านั้นออกมาเป็นแผนภูมิแท่งกราฟเส้นหรือตาราง เพื่อให้ผู้บริหารสามารถนำมาใช้ข้อมูลทั้งหมดได้อย่างง่าย สามารถอัปเดตข้อมูลได้ตลอดเวลาทำให้หน่วยงานทำงานราบรื่นขึ้น และดำเนินการในขั้นต่อต่อไปได้รวดเร็วยิ่งขึ้น สามารถไปใช้ประโยชน์ต่อการบริหารจัดการหน่วยงานต่อไป ผลงานดีเด่นด้านการประสานงานกับหน่วยงานอื่น ได้มีการประสานงานกับหน่วยงานอื่น และบุคคลที่เกี่ยวข้องในการบูรณาการงานร่วมกันของข้อมูล ความร่วมมือการแก้ไขปัญหาเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล เช่น หนึ่ง สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์นราธิวาส สอง การยางแห่งประเทศไทย จังหวัดนราธิวาส สาม ที่ว่าการอำเภอเมืองนราธิวาส สี่ หน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดนราธิวาส ความเสียสละเพื่อขบวนการสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร และคุณความดีอื่น สนับสนุนและช่วยเหลือการจัดกิจกรรมทางศาสนากิจกรรมสาธารณประโยชน์ทุ่มเท อุทิศทรัพย์สิน และเวลา ทั้งในเวลาราชการและนอกเวลาราชการมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ยึดมั่นประพฤติตนอยู่ในกฎหมายระเบียบวินัยของทางราชการตลอดจนคำสั่งของผู้บังคับบัญชามีการประหยัดอดออมภายใต้ความพอประมาณ ความมีเหตุผลและการมีภูมิคุ้มกันที่ดีปฏิบัติตนให้อยู่ในคุณธรรม และศีลธรรมของศาสนามีความรับผิดชอบต่อตนเองครอบครัวและสังคม สามารถประสานสัมพันธ์ สร้างความเข้าใจอันดีสามารถทำงานเป็นทีมสมัครสมานสามัคคี เกิดการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงาน ปฏิบัติงานด้านการบริการประชาชนที่มาติดต่อราชการด้วยความตั้งใจเต็มใจช่วยเหลือด้วยความเสมอภาค และดำเนินการบนพื้นฐานของความถูกต้อง ขอขอบคุณครับ